สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วง Asean Insight กับดรสุกิต เอื้อมหาเจริญเรามาพบกับท่านเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนครับท่านสุวัฒน์ จีรพันธ์ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับผมจะมาถามคำถามในฐานะผมเป็นผู้ประกอบการแล้วล่ะครับไม่ว่าเล็กใหญ่เราจะ go อาเซียนเนี่ยมันมีวิธีมี trick มีการต้องระวังยังไงท่านช่วยแนะนำผมนิดหนึ่งครับ
อันอันแรกเลยนะฮะขอแนะนำเลยว่าถ้านอกจากติดต่อที่กระทรวงการต่างประเทศแล้วเนี่ยติดต่อที่ทางด้านกระทรวงพาณิชย์เขาจะมีข้อมูลตัวนี้ให้ช่วยคำแนะนำครับผมอันนี้การข้อมูลนะฮะอันที่สองเนี่ยเราพร้อมที่จะให้เรียกว่าเป็น
ครับ ต้องเตรียมตัวก่อน ศึกษาว่าจะไปไหน อ่า
orientation
ครับ
นะครับสำหรับนักธุรกิจทางด้านโดยเฉพาะ
อืม
เอส เอ็ม อี
ครับ
ที่เขาสนใจจะไปทำธุรกิจในย่านนั้น เราพร้อมที่จะให้คำแนะนำในเรื่องของแนวคิดจะติดต่อช่องทางไหนอะไรต่างๆเนี่ยฮะเรามีเครือข่ายในพื้นที่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยแนะนำได้
อ่า ครับผม พูดง่าย พูดง่ายต้องรู้ตัวเองก่อนว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรมีข้อมูลพร้อมแล้วก็รู้เครือข่ายของเราว่าพร้อมที่จะช่วยเราประคองเราไปได้
ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
พอพร้อมอย่างนี้แล้วน่าจะลงธุรกิจอะไรสมมติผมบอกเอ๊ะเราจะไปไงผมก็ทำการค้ามาเยอะน่าจะมีโอกาสสูง
ธุรกิจระดับ เอส เอ็ม อี อันนี้พูดได้เลยว่าอาหารไทยยังไปได้อีกไกล
อาหารว่างั้นเถอะจะไทย
ครับผม
จะเป็นรูปแบบสดแปรรูปอันนั้นแล้วแต่
โดยเฉพาะถ้าหากเป็นร้านอาหารไทยเนี่ยผมว่ายังไปได้ในแนะนำเลย
แนะนำเลย โอเคเลย
อันที่สองที่พูดได้อีกอันหนึ่งสปา
สปายังไปได้
ครับผม
คือดังที่สุดละของเราเรียกว่าอาหารไทยสปาไทย
ใช่ อ่า ใช่ครับถ้าสองเรื่องนี้พูดถึงว่าเราเป็นที่ชื่นชม
กรุณามาเลยทันที
ใช่ทุกชื่นชมในหลายประเทศเราสามารถเป็นได้ทั้งในระดับของ
ลงทุนเอง
High Class
ครับ
ของประสบผลสำเร็จหลายๆที่ที่เป็น
อืม
ร้านอาหารไทยที่ระดับสูงจะมาระดับกลางล่างก็ยังไปได้
ครับ กีดกันทางแรงงานไหมฮะหรือว่าการเข้าการดูแล
เเรื่องแรงงานนี้พูดได้เลยว่าแน่นอน
ต้องว่ากันไปตามนั้น
ต้องว่ากันไปนะฮะแต่ว่าในแง่ของการทำธุรกิจเนี่ยมีทางแน่นอนคงต้องมี requirement
ครับ
บ้างว่าต้องมีคนงานเขาเท่าไหร่อันนี้แน่นอน
ข้อดีคือเราลงทุนเองหรือเริ่มจากการร่วมลงทุนก่อน
ผมว่าหา partner ร่วมดีกว่า
อย่างน้อยก็รู้เขารู้เรา
รู้ข่าวรู้เรา
มีปัญหาเขาเคลียร์ของเขาเองเราก็
ใช่ใช่ใช่
support ในส่วนที่ไป
ถ้าพูดจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะอาเซียน
ครับ
ผมเองก็เป็นเป็นทูตอยู่มาหลายประเทศ
ครับ
มีโอกาสได้เห็นแล้วจริงๆแล้วในที่สุดหลักอันเดียวกันเรื่องธุรกิจ
อืม
connection
คือถ้าคุยให้ถึงนะครับเคลียร์ให้จบ
เหมือนกัน
แล้วทุกอย่างปลอดภัย
ใช่
สุดท้ายครับท่านผมคิดว่าผมเป็นนักลงทุนรุ่นใหม่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่หรือเป็นเด็กจบใหม่ครับ Go อาเซียนดีไหมท่านทูตแนะนำเลยครับ
ต้องขึ้นอยู่ว่าธุรกิจด้านอะไรมันต้องพื้นฐานว่าพื้นฐานอะไรคือถ้าหากแบบจบซิงๆ
ครับ หาประสบการณ์
ก็ หาประสบการณ์ในเมืองไทยก่อนจะดีกว่า
ขุดทองไม่ควรจะไปขุดทองข้างนอก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปลุยเมืองนอก
ขุดในเมืองไทยให้แน่นๆก่อนใช่ไหมครับโอเคครับก็คงฝากขอบคุณในฐานะคนไทยครับท่านดูแลอาเซียนให้กับพวกเราก็ขอให้ท่านอยู่เป็นหลักแล้วก็ช่วยพวกนักธุรกิจเราให้เติบโตแข็งแรงนะครับท่านทูตครับ
<laughs> ยินดีครับยินดีครับ
ท่านผู้ชมครับ Asean Insights กับดรสุกิต เอื้อมหาเจริญยังมี trick ดีๆโดยเฉพาะวันนี้ครับ
ครับ
ก็กล่าวขอบคุณสำหรับวันนี้ครับพบกันนะครับสวัสดีครับท่านทูตครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ Thailand Corridor รายการที่เป็นสาระอารมณ์ดีนะคะคุณผู้ชมคะติดตามชมนะคะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปไหนๆต้องสนุกอย่างนี้เรื่อยๆไปแหละค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากสนุกแล้วยังมีสาระอีกต่างหากด้วยนะคะคุณผู้ชมก็ติดตามกันมานะคะ สัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะคุณผู้ชมคะแล้วอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมคะอยากจะรู้เรื่องราวของเราหรือว่าจะส่งรายละเอียดอะไรต่างๆ มาให้เราเนี่ยนะคะ ส่งมาที่ Facebook ของเรานะคะ Thailand Corridors ค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ